สวัสดีครับ มาแล้วมาแล้วรายการม่วนครบรสกับมหายศพาเที่ยวครับพี่น้อง ธรรมาสวัสดีมื้อนี้มหายศพาเที่ยวขอพาพี่พาน้อง เข้าวัดฟังธรรม ในวันสำคัญทางพระพุทธศาสนาครับพี่น้อง พิกัดอยู่ในตำบล ในเมืองอำเภอเมืองจังหวัดอุบลราชธานี นี้คือศาลาการเปรียญ วัดบ้านนาควาย ตำบลในเมืองอำเภอเมืองจังหวัดอุบลราชธานี เข้ามาบริเวณศาลาการเปรียญ กะสงบจิตสงบใจ เย็นกายเย็นใจ สะอาด สว่าง สงบ เย็นตา เพลินตา ได้มาเห็นพระพุทธรูปพระประธาน ภายในศาลาการเปรียญ ที่ถูกจัดตกแต่ง ได้สวยงาม เพดานทั้งซ้ายขวา ก็มีภาพพุทธประวัติ และชาดกต่างๆล่ะครับพี่น้อง และก็ถูกจัดตกแต่งด้วยเสา นะครับ ถือปูนแล้วก็ตกแต่งด้วยลวดลายต่างๆ นี่คือ ศาลาการเปรียญของวัดในชุมชน ตำบลในเมือง อำเภอเมือง จังหวัดอุบลราชธานีครับ พระประธานชื่อว่าพระเจ้าใหญ่แสนล้าน นะครับ นี่คือพระเจ้าใหญ่แสนล้าน หรือว่าเงินแสนนะครับ เป็นที่เคารพสักการะของพุทธศาสนิกชนในชุมชน และ ต่างจังหวัดต่างเขา มานมัสการถวายสักการะพระประธาน ที่ศาลาการเปรียญ วัดบ้านนาควาย ตำบลในเมือง อำเภอเมือง จังหวัดอุบลราชธานี ใน มื้อนี้เป็นวันสำคัญทางพระพุทธศาสนา นั่นก็คือ วันอาสาฬหบูชา ซึ่งถือว่าเป็นวัน ที่พระพุทธเจ้า ทรงแสดงปฐมเทศนา ธรรมจักรกัปปวัตตนสูตร แก่ปัญจวัคคีย์ทั้งห้า และทำให้พระอัญญาโกณฑัญญะ มีดวงตาเห็นธรรม ขอบวชเป็นพระภิกษุ รูปแรกในพระพุทธศาสนา ทำให้ พระรัตนตรัย ครบสามประการก็คือ พระพุทธ พระธรรม และพระสงฆ์ ในวันเพ็ญเดือนแปดหรือวันขึ้นสิบห้าค่ำเดือนแปด นี่เป็นอีกบรรยากาศหนึ่ง ที่สงบ สะอาด สว่าง ร่มเย็น เจริญหูเจริญตาด้วยธรรมะต่างๆ และ พระพุทธรูป รูปเหมือนพระอาจารย์เกจิต่างๆ นี่ ภายในผนังของศาลาการเปรียญถูกจัดตกแต่ง ดูศรัทธาล่ะครับพี่น้อง น่าเลื่อมใสศรัทธา ไปเบิงกับมหายศพาเที่ยว ในการนำภาพพุทธประวัติ ภาพของชาดกหรือว่าพระเวสสันดรชาดก ในปางต่างๆล่ะครับนี่ โดยช่างฝีมือนะครับได้ลงเป็นสถาปัตยนะครับ เป็นจิตรกรรมฝาผนังข้างศาลาการเปรียญ ถูกออกแบบด้วยลวดลายด้วยสีสันงามตาล่ะครับพี่น้อง นี่สวยงาม ทั้งเพดานก็ถูกจัดตกแต่งด้วยไฟโคมไฟประดับสวยงาม สบายหูสบายตามื้อนี้มหายศพาเที่ยว พาพี่น้องมาสัมผัสกับบรรยากาศภายในวัดนะครับ เข้าวัดฟังธรรมในวันอาสาฬหบูชาครับพี่น้อง ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม กด Subscribe ให้มหายศพาเที่ยว กดสั่นกระดิ่งรัวๆ จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆ ในการนำเสนอสาระดีๆ ของมหายศพาเที่ยว มื้อนี้มหายศพาเที่ยว พาพี่พาน้องเข้าวัดฟังธรรม มาชมศาลาการเปรียญและพระประธานที่ขึ้นชื่อที่น่าเคารพศรัทธาในวันสำคัญทางพระพุทธศาสนา นั่นก็คือ วัดบ้านนาควาย ตำบลในเมือง อำเภอเมือง จังหวัดอุบลราชธานี เนื่องในวันอาสาฬหบูชา วันขึ้น สิบห้า ค่ำ เดือน แปด ครับ ขอบคุณทุกท่านที่ให้เกียรติติดตามรับชม ในมหายศพาเที่ยวที่นำเสนอ วัดที่มีความสวยงามถูกออกแบบได้สวยงามคลิปนี้เอาไว้เพียงเท่านี้ คลิปหน้าพ้อกันใหม่ ขอบคุณและสวัสดีครับ